ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ วันนี้ขอเสนอบทพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมชโช วัดสวนสันติธรรม จังหวัดชลบุรี ขอเชิญท่านผู้ชมทุกๆท่าน รับชมรับฟังได้เลยครับ
พวกเรานี่อึดกันจริงนะ <laughs> เนี่ยเป็นหลวงพ่อไป ธุระไปอะไรนะเราไปแกล่วทั้งวันเนี่ยอยู่ไม่ได้ทนไม่ไหว รู้สึกเสียเวลา การปฏิบัตินะอยู่ที่ตัวเราเองแล้วล่ะนะหลวงพ่อสอนหลักให้แล้ว ไม่เผลอไม่เพ่ง ดูเนื้อรู้ตัวไป พอรู้ตัวได้ก็ดูขันมันทำงานนะ เห็นร่างกายมันนั่งใจเป็นคนดู เห็นความรู้สึก สุขทุกข์ ความรู้สึกดีชั่วเกิดขึ้นใจเป็นคนดู เห็นจิตมันทำงานมันวิ่งไปดูวิ่งไปฟังวิ่งไปคิดนะ เราก็รู้ ตามรู้ไปเรื่อยๆจิตไปฟังเราก็รู้ จิตไปดูเราก็รู้จิตไปคิดเราก็รู้ เส้นทางเดิน ที่พระอริยะทั้งหลายท่านเดินท่านก็เดินอย่างนี้แหละ เรียกว่าเจริญสติปัฏฐาน อย่างตามระลึกรู้กาย สำนวนโบราณกายในกาย ฟังแล้วเข้าใจยากกายในกายมันมี ซ้อนๆหลายๆกายไม่ใช่เป็นอย่างนั้น คำว่ากายในกายเป็น technical term เป็นศัพท์เทคนิค หมายถึงว่าเราเรียนรู้กายบางอย่าง ถ้าเข้าใจแล้วก็เข้าใจกายทั้งหมด เรียนรู้กายบางอย่างเราไม่ต้องเรียนกายทั้งหมดหรอก เรียนกายบางอย่างเช่นเราเห็นว่าร่างกายที่หายใจออก ไม่ใช่ตัวเราร่างกายที่หายใจเข้าไม่ใช่ตัวเราร่างกายทั้งหมดก็ไม่เป็นตัวเราแล้ว ถ้าเราเห็นว่าร่างกายยืนไม่ใช่เราร่างกายนั่งร่างกายนอนร่างกายเดินไม่ใช่เรานะ กายทั้งหมดก็ไม่ใช่เราเรียนบางแง่บางมุมเท่านั้น ไม่ต้องเรียนทุกสิ่งทุกอย่าง ยังจะดูกายนะดูในแง่ของกายที่หายใจ เห็นตัวนี้มันนั่งหายใจออกหายใจเข้าใจเราเป็นคนดู ดูไปก็สังเกตไปร่างกายนี้มันถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราหรอก ค่อยๆดูไป หรือดูเวทนาในเวทนา ตอนนี้มีเวทนาทางกายเป็นยังไงหรือเวทนาทางใจเป็นยังไง หลวงพ่อแนะนำให้ดูเวทนาทางใจเวทนาทางกายอย่างความเจ็บปวดทางร่างกาย ถ้าจิตไม่ทรงฌาน ดูไม่ไหวเดี๋ยวสติแตก อย่างบางคนเป็นมะเร็งนะเจ็บมากปวด แล้วใจไม่ได้ทรงสมาธิไม่จะมาเจริญ เวทนานุปัสสนาจะดูกายในกายมันดูไม่ไหวสติแตก เวทนาที่ดูง่ายคือเวทนาในใจ ในใจเรามีความสุข เราก็รู้ในใจมีความทุกข์ก็รู้นะ ในใจไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ จะเห็นว่าทั้งวันเนี่ยใจที่สุขเกิดแล้วก็ดับ ใจที่ทุกข์เกิดแล้วก็ดับใจที่ไม่สุขไม่ทุกข์เกิดแล้วก็ดับ นะดูเข้ามาให้ถึงจิตถึงใจจิตใจวันหนึ่งวันหนึ่งมีสามแบบเท่านั้น มองในมุมของเวทนาเนี่ยจิตใจมีแค่สามแบบเอง จิตใจที่มีความสุขเกิดแล้วก็ดับจิตใจที่มีความทุกข์เกิดแล้วก็ดับจิตใจที่ไม่สุขไม่ทุกข์เกิดแล้วก็ดับ ถ้าเห็นแค่นี้ก็คือเห็นจิตทั้งหมดแหละเกิดดับ นะ จิตไม่มีมากกว่านั้นหรอกก็มีแค่นี้เอง หรือมองในมุมอื่นอย่างเราเป็นคนขี้โกรธ แล้วก็ดูจิตเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หาย อย่างนี้เรียกว่าจิตในจิตจิตตานุปัสสนาดูจิตในจิต ค่อยๆดูไป เรียนบางอย่างนะเรียนบางแง่เรียนบางมุม เวลาเข้าใจแล้วเข้าใจทั้งหมด อย่างนี้แหละเป็นการเรียนแบบทำงานวิจัย เวลาเราจะวิจัยอะไรเราสุ่มตัวอย่างมาเรียนนะ ทันสมัยมากนะที่พระพุทธเจ้าสอนวิธีนี้มา เป็นวิธีที่ นักวิชาการรุ่นหลังๆก็เอามาใช้กัน อย่างเราอยากรู้ทัศนคติ ของคนกรุงเทพนะต่อรัฐบาลอะไรอย่างนี้ เราไม่ต้องถามคนกรุงเทพทั้งหมดทุกคน เราก็คิด กลุ่มตัวอย่างมาว่าคนกรุงเทพน่าจะแบ่งเป็นกี่กลุ่มแบบกี่แบบนะ ตามเพศตามวัย นะอายุ นะการศึกษาอะไรเงี้ย คนการศึกษาดีการศึกษาไม่ดีอาจจะทัศนะไม่เหมือนกัน สุ่มตัวอย่างออกมาแล้วก็ศึกษาคนกลุ่มนี้มันจะเป็นภาพสะท้อน ของคนกรุงเทพทั้งหมด อย่างนี้เรียกว่าเรียนคนกรุงเทพในกรุงเทพ นะ นี่เราจะเรียนกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็เรียนบางแง่บางมุมแล้วเข้าใจทั้งหมด งั้นเราคอยรู้สึกอยู่ในกายรู้สึกอยู่ในเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์รู้สึกในจิตที่เป็นกุศลอกุศล รู้สึกในสภาวะธรรมทั้งที่ดีและเลวที่เกิดขึ้นในใจ ธรรมะฝ่ายเลว ไม่เช่นพวกนิวรณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาก็มีสติรู้ ธรรมะฝ่ายดีนะเช่นโพชฌงค์เจ็ดเงี้ยถ้ามันเกิดขึ้นมาในใจเราเราก็รู้นะ หรือเห็นกระบวนการทำงาน ของสภาวะธรรมทั้งรูปธรรมนามธรรม เกี่ยวเนื่องต่อกันไปนะเป็นลูกโซ่ เรียกเห็นปฏิจจสมุปบาท อันนี้ก็เป็นธรรมานุปัสสนา ไม่ต้องตกใจ นะไม่ว่าจะเดินกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาสุดท้ายจะมาแจ้ง ธรรมานุปัสสนาทุกคนแหละ นะนี่มาแจ้งอริยสัจ เมื่อเราเลือกเอาของเราเหมาะกับอะไรนะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องมาเรียนธรรมานุปัสสนาทีเดียวบุญบารมีไม่ถึง พระพุทธเจ้าเรา เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระโพธิสัตว์นะ วันวิสาขาบูชาเนี่ย วันที่ท่านตรัสรู้นะ ท่านก็ภาวนาเบื้องต้นท่านทำความสงบก่อน ด้วยอานาปานสติ เสร็จแล้วท่านเจริญวิปัสสนา ด้วยธรรมานุปัสสนา สติปัฏฐาน คือท่านดูสติ ท่านดูอะไรปฏิจจสมุปบาท อะไรมีอยู่ทุกข์ถึงมีอยู่เนี่ยท่านดูดูจากของจริงไม่ใช่การคิด พวกนักปริยัตินะบางทีเขาคิดว่าเจ้าชายสิทธัตถะไปนั่งคิดเอา นั่งคิดเอาไม่ใช่วิปัสสนา ท่านดูสภาวะจริงๆต้องเห็นสภาวะนะ พระพุทธเจ้าต้องไม่มีข้อยกเว้นไม่ใช่ท่านคิดเก่งแล้วบรรลุเป็นพระพุทธเจ้างั้นวิธีคิดก็เป็นวิธี ปฏิบัติที่เลิศที่สุดเลยเพราะคนที่บรรลุนั้นเลิศที่สุดเลย ก็ไม่ใช่นะ นี่ท่านดูจากสภาวะจริงๆชาติคืออะไร นะชาติคือการได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่างเวลาเราหลับลึกลงไปนะ ยังไม่มี อย่างจิตใจยังไม่ได้หยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมานะ นี่พอจิตใจมันเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมานะมันมีทุกข์เกิดขึ้น ท่านก็เห็น ทุกข์นี้มันมาเพราะว่าอะไรเพราะว่า จิตเราเนี่ยไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา แล้วดูต่อทำไมจิตไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจมาจากตัณหาอุปาทานอะไรนี่แหละนะ เชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งรากเหง้าของมันคืออวิชชาความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ พอท่านรู้แจ้งอริยสัจสี่ ท่านก็เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา นี่ท่านรู้ด้วยตัวเองนะ ก็เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ทีแรกก็ยังไม่ได้เป็น สัมมาสัมพุทธะยังไม่ได้สอนใครนะตรัสรู้แล้วอาจจะ ไม่สอนใครเลยก็ได้เพราะว่าทีแรกตรัสรู้ขึ้นมาทีแรกไม่คิดจะสอน ธรรมะนี่ยากเกินไปพูดไปก็เหนื่อยเปล่านะ เสร็จแล้วความกรุณาในใจของท่านก็ทำงาน นะเตือนขึ้นมาว่า ตัวท่านเองเมื่อก่อนก็มีกิเลสเหมือนกันทำไมดิ้นรนจนกระทั่งพ้นมาได้คนอื่น ที่บารมีแก่กล้านะกิเลสเบาบางก็น่าจะมีอยู่ ใจมีความกรุณาขึ้นมา ก็ถึงได้คิดจะสอนนะ เพราะฉะนั้นท่านบรรลุพระอรหันต์เนี่ยด้วยการเจริญธรรมานุปัสสนานะ เราแค่ดูกายดูจิตได้ก็บุญนักหนาแล้ว นะคนไหนขี้โมโหยกมือซิมีไหม วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยจิตมีสองแบบ จิตโมโหกับจิตไม่โมโห นะ จิตโกรธกับจิตไม่โกรธ คนไหนขี้โลภยกมือซินะ โอ้บางคนมันเอาทุกอย่างเลย สมบูรณ์แบบจริง คนไหนความโลภมันเด่นนะเราก็ดูความโลภ เนี่ยเรียกว่าเรียนจิตในจิตดูจิตที่โลภ ดูไปแต่เดี๋ยวความโลภมันก็ดับมันกลายเป็นจิตไม่โลภทั้งวันมีจิตโลภกับจิตไม่โลภนะ พวกขี้โมโหก็ดูจิตโกรธกับจิตไม่โกรธนะดูอย่างเนี้ยดูนิดเดียวแค่เนี้ย นะเพราะจิตก็มีอยู่แค่นี้เอง แล้วแต่จะมองในมุมไหนนะ ถ้ามองในมุมของเวทนาจิตก็มีสามแบบมีจิตสุขจิตทุกข์จิตเฉยๆถ้ามองภาพกว้างๆทางสังขารก็เป็นจิตเป็นกุศลจิตเป็นอกุศลนะ ถ้ามองให้ละเอียดเข้าไปนะ กุศลอันนี้แขวนไว้เลยไม่ต้องไปดูมากหรอกไม่ค่อยมีนะดูจากของที่มีนะความโลภโกรธหลงเรานี่มีดูจากอกุศลนี่แหละมันมีให้ดูเยอะดี วันหนึ่งกุศลเกิดบ่อยไหม บ่อยไหม อกุศลเกิดบ่อยไหม อกุศลจะมากกว่ากุศลอยู่หนึ่ง นะ เผลอ จะมากกว่าเพ่งอยู่หนึ่ง อย่างคนทั่วไปนะเผลอวันละครั้ง ไม่มีความรู้สึกตัวเลย นะ พอรู้สึกตัวหนึ่งครั้งชีวิตถูกตัดเป็นสองท่อนแล้ว นะช่วงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ยเผลอไปแล้วรู้สึกตัวหนึ่งแวบช่วงถัดจากนั้นจนถึงเวลาหลับ ก็เผลอไปอีกมีเผลอสองมีรู้สึกหนึ่ง มันจะมากกว่ากันอยู่หนึ่งเนี่ย เพราะอะไรจิตเรายืนพื้นด้วยเผลอ มีเผลอยืนพื้นรู้สึกตัวปั๊บจิตเผลอก็ขาด จิตเผลอเกิดแล้วก็ดับดูตรงนี้ก็ได้ นะนี่ก็จิตในจิตเหมือนกัน ดูนะมีเครื่องอยู่ นั่นบอกกายเยกายานุปัสสี วิหารติมีกายในกายนะรู้กายในกายอยู่เนืองๆอาตาปีมีความเพียรแผดเผากิเลส ไม่ใช่ปฏิบัติโดยตามใจกิเลส ปฏิบัติเพื่อสนองกิเลส ทำทานถือศีล เจริญภาวนาเพื่อตามใจกิเลสไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำไปเพื่อจะ แผดเผากิเลสไม่ตามใจมัน สัมปชานโนมีความรู้สึกตัวรู้ว่าเราควรจะทำอะไรแล้วก็ไม่หลงลืม มีสติก็คือทำสติปัฏฐานเนี่ยตามระลึกรู้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมไปเรื่อยๆเมื่อตามระลึกรู้ไปแล้วจิตจะยินดีบ้างยินร้ายบ้างนะ ท่านก็บอกว่า วิเนยโลเกอภิชาโทมนัสสะถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ งั้นเวลาอย่างใจเราโกรธขึ้นมาเนี่ยพอเรารู้ว่าโกรธนะบางทีเรายินร้ายเราไม่ชอบใจที่โกรธ อย่างนี้ใจเรายินร้ายนะ ให้รู้ทันต้องถอดถอนความยินร้ายออกไปด้วยการรู้เท่าทันมัน ความยินร้ายมันจะดับใจก็จะเข้าสู่ความเป็นกลาง เราก็จะเห็นนะจิตมันโกรธแต่เรารู้ด้วยใจที่ไม่โกรธต่อนะเห็นจิตโกรธด้วยใจที่เป็นกลางความโกรธเกิดแล้วดับไป ก็จะเห็นว่าจิตที่โกรธเกิดแล้วก็ดับนะ จิตที่ไม่โกรธเกิดก็ดับจิตอะไรก็เกิดดับนะดูไปเรื่อยๆไม่ยากอะไรหรอก แต่ต้องดูด้วยใจที่เป็นกลางถ้าดูด้วยใจไม่เป็นกลางนะ เราจะเข้าไปแทรกแซง อย่างเวลาเราเจอของไม่ชอบใจเราก็อยากดิ้นรนอยากให้มันหายไปเร็วๆ เวลาเจอของชอบใจเราก็อยากดิ้นรนรักษา ตรงที่เราดิ้นรนไปเนี่ย เราสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาแล้วแทนที่เราจะดู กายดูใจตามที่เขาเป็นเราก็พยายามเข้าไปแทรกแซงนะ งั้นหลวงพ่อถึงสอนว่าต้องรู้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงนะคือเห็นไตรลักษณ์ด้วยจิตที่ตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางตั้งมั่นอย่างเดียวยังไม่พอ ต้องเป็นกลางคือถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกออกไปเสียคำว่าโลกก็คือรูปนาม คือกายคือใจของเรานี่แหละที่เรียกว่าโลก ถ้าทำได้นะ อย่างนี้บุญบารมีของเรามีเราปฏิบัติได้ต่อเนื่อง เผลอได้ไหมเผลอก็ได้โลภได้ไหมได้โกรธได้ไหมได้นะแต่ไม่นาน เผลอไปก็รู้สึกได้ไวๆนะโลภขึ้นมาก็รู้สึกได้ไวๆโกรธไปก็รู้สึกได้ไวๆเนี่ยดูไปสุขทุกข์รู้ให้ไวๆร่างกายขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะรู้ไวๆรู้บ่อยๆรู้เนืองๆนะ ต่อไปปัญญามันจะเกิดรู้ถูกเข้าใจถูกมากายนี้ไม่ใช่ตัวเรา ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ใช่ตัวเราความดีความชั่วไม่ใช่ตัวเราจิตก็ทำงานของมันสารพัดนะเราสั่งไม่ได้ สั่งให้ดีก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้สั่งให้สุขก็ไม่ได้ห้ามทุกข์ก็ไม่ได้ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไป พอใจเรารู้ความจริงเราปฏิบัติได้เข้มข้นไม่ละเลย ต่อเนื่องไป บางคนก็เจ็ดปีนะ เจ็ดปีก็ถ้าไม่ได้พระอรหันต์ก็ได้พระอนาคามี นะ ถ้าเก่งกว่านั้นหกปีห้าปีสามปีนะจบกิจก็มีนะ พระภาวนา ไม่กี่พรรษาเลยสองสามพรรษาเป็นพระอรหันต์ก็มีนะ หรือในวันเดียวนั้นนะในเจ็ดวันหรือในวันเดียวนั้นเป็นพระอรหันต์เลยก็มีนะ มีตัวอย่างให้เราสังเกตให้เราเรียนมาแล้วนะ อย่างพระพาหิยะเนี่ย ฟังธรรมะนิดเดียวเองนะ ฟังธรรมะนิดเดียวเองเป็นพระอรหันต์แล้วยังไม่ทันจะบวชเลยเป็นพระอรหันต์แล้วนะ งั้นท่านสะสมของท่านมามากนะของเรา จะว่าสะสมน้อยก็ไม่ใช่นะสะสมน้อยใจมันจะไม่รักที่จะใส่ใจไม่สนใจที่จะปฏิบัติ จิตใจพวกเรายังสนใจที่จะเรียนธรรมะอยู่แสดงว่ามีบุญไม่ใช่น้อยหรอก คนในโลกมีจำนวนมาก ไม่ใส่ใจไม่สนใจที่จะฟังธรรมะ บางคนใส่ใจสนใจแต่ไม่มีธรรมะจะให้ฟังไปเกิดในแผ่นดินซึ่งไม่มีธรรมะ นะ คนในอย่างสมมติเราไปเกิดในแอฟริกาในทะเลทรายอะไรเนี่ยนะ เราอยากพ้นทุกข์อยากเจอท่านผู้รู้แต่ไม่มีโอกาสเจอ พระพุทธเจ้าไม่ได้จาริกไปทางนั้นเลยนะ อย่างนี้ก็อาภัพอยู่นะ นี่อย่างพวกเราก็ต้องถือว่ามีบุญเกิดในแผ่นดินที่ พระพุทธศาสนายังดำรงอยู่นะ เราก็พยายามปฏิบัตินะปฏิบัติให้เข้าใจ พอเข้าใจแล้วก็พยายามสืบทอดธรรมะนี้ ให้คนอื่นต่อไป เหมือนเราจุดเทียนขึ้นมาเนี้ยเราเดินเดินไปเทียนของเราก็ดับ พอเรามีไฟเรามีเทียนเราก็ต่อเทียนให้คนอื่นเข้าไป เทียนของเราดับเทียนของคนอื่นยังอยู่ แสงสว่างก็ยังไม่หมดไปจากโลก สืบทอดไปเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวเราจะไปเวียนเทียนนะวันนี้หลวงพ่อเทศสั้นไปห้านาที เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมพิเศษ หลังจากเวียนเทียนแล้วอย่าเวียนช้านักนะเวียนให้กระฉับกระเฉงหน่อย นะเราจะปลูกต้นโพนะ ต้นโพนี้มีประวัติความเป็นมานะที่พิสดารนะ นะถ้าเราเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์อุ้ยปาฏิหาริย์มากเลย เทวดามอบให้ นะ มอบให้แค่อะไรให้อาจารย์ อาจารย์นะไปนั่งสมาธิอยู่ใต้โพพุทธคยา แล้วก็เม็ดโพเนี่ยกระเด็นตกลงมาใส่ อาจารย์เลยตะครุบปั๊บเลยด้วยจิตใจเลื่อมใสเทวดา เทวดามอบให้นะ แล้วก็พากลับเข้ามานะในประเทศไทย เอามาเพาะอุตส่าห์เพาะนะ จนต้นโพงอกขึ้นมาศอกหนึ่ง นะแล้วก็มาถวายพระอาจารย์อาไว้ ตอนนี้ต้นโพมันโตพอนะ เอาไปปลูกได้ ปลูกแล้วมันได้อะไรนะ ปลูกแล้วก็คิดถึงพระพุทธเจ้า นะ โพธิแต่เดิมไม่ใช่ชื่อต้นโพนะ ที่เป็นชื่อต้นโพขึ้นมาเพราะว่า พระพุทธเจ้าไปตรัสรู้ใต้ต้นนี้ มันชื่ออะไรอสัตถะเนี่ยอสัตถพฤกษ์ ชื่อมันเป็นตระกูลไทรอย่างหนึ่งนะ นี่พอพระพุทธเจ้าไปตรัสรู้ใต้ต้นนี้นะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นต้นโพสำหรับชาวพุทธนะ เมื่อเราเห็นต้นโพเราระลึกถึงพระพุทธเจ้านะ คิดถึงคุณของท่าน ท่านกว่าจะตรัสรู้ได้ลำบากนะ มาตรัสรู้อยู่ใต้ต้นไม้นี่เอง เป็นการเตือนเราเองนะให้ติดดินบ้าง นะให้ติดดินพระพุทธเจ้าเกิดในป่า ตรัสรู้ในป่านะนิพพานในสวน อยู่ใต้ต้นไม้ทั้งนั้น งั้นเราจะมาปลูกต้นไม้แล้วก็จะมาคิดถึงพระพุทธเจ้า แล้วเวลาเกิดเราจะตายนะ เราคิดถึงต้นโพนี่แหละว่าเราเคยปลูกไว้ หรือมาวัดแต่ละทีเราเห็นต้นโพต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย จิตใจเราแช่มชื่น เวลาจะตายเราคิดถึงต้นโพ รับรองไม่ไปอบาย นะ อย่างมากก็มาเป็นเทวภารักษ์ประจำต้นโพ อ่ะ เตรียมตัว ไปเวียนเทียน ทีแรกหลวงพ่อจะปลูกต้นโพปลูกแบบง่ายๆชวนพวกเราเดินไปแล้วก็ ไปช่วยกันปลูก นี่อาจารย์ไม่ยอมอุตส่าห์ไปทำทางเดินไว้ให้เรานะ ดูจิตเขาเป็นกุศลมาก กลัวพวกเราเดินลำบาก
มนุษย์มีจำนวนหลายพันล้านคน แต่มีเพียงส่วนน้อยนิดที่สนใจ การประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อไปสู่ความพ้นทุกข์ มนุษย์ส่วนใหญ่ยังคงปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ไหลไปตามกิเลส ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการกระทำกรรม แล้วก็ต้องรับผลของกรรมนั้นวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ที่จะมาศึกษาปฏิบัติธรรม ต้องเห็นความจริงของชีวิตว่ามีแต่ความทุกข์ จึงจะแสวงหาหนทางเพื่อความพ้นทุกข์ และต้องมีองค์ประกอบอีกสองประการ คือ การมีกัลยาณมิตรที่จะแนะนำสั่งสอน และ โยนิโสมนสิการ ได้แก่ การพิจารณาไตร่ตรอง ตรวจสอบสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ ว่าถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สาระสำคัญของบทนี้คือการแสดงขอบเขตคำสอน วิธีการมอบชีวิต และวิธีการที่จะพ้นไป จากวัฏฏะสังสารวัฏนี้ ตามแนวทางของพระพุทธศาสนา ธรรมะโอวาทธรรมของหลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมชโช ขอกราบอนุโมทนาสาธุ กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่าน อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังธรรมะดีๆ ผ่านทางช่องทางธรรมะพ้นทุกข์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณครับ